เอาละก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการรีวิวตัวละครใหม่จากตู้กาชาปีใหม่นะครับนี่เป็นตัวละครสุดท้ายแล้วที่ผมจะรีวิวจากตู้กาชาปีใหม่เนาะกับมาราดาเมะอิคาคุนะครับอิคาคุเวอร์ชันนี้ผมไม่เปิดได้นะผมเปิดไม่ได้ในส่วนของ ID ผมนะครับเลยต้องไปยืมของคนอื่นมารีวิวนะครับก็ต้องขอขอบคุณ QQ ด้วยที่ได้หยิบยื่น ID นี้มาให้ผมรีวิวอิคาคุในวันนี้นะครับในส่วนของอิคาคุเนี่ยแน่นอนเป็นตัวละครที่หลายๆคนไม่ได้สนใจมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าในตู้เนี่ยตัวเขาจางสุดเลยนะเพราะว่าในตู้มันมีทั้งเคียวลาคุบังไคมีทั้งไอเซนมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วที่อิคาคุเขาจะจางนะครับผมถึงได้บอกว่าตัวของอิคาคุเนี่ยไม่น่ามาในโอกาสนี้นะมันมาชนกับตัวละครที่แบบ เทพๆอะนะอิคาคุมันเลยดูจางๆนะแต่ก็เป็นธรรมเนียมของตัวเกมนะครับที่ว่าตู้ปีใหม่จะมีตัวละคร meta PVP ก็แน่นอนว่าอิคาคุในเวอร์ชันนี้เขาจะเป็น meta PVP ครับก็เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะครับว่าเจ้าอิคาคุเนี่ยจะเทพใน PVP จริงหรือเปล่าอ่ะไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับเรามาเริ่มกันในส่วนของข้อมูลตัวละครนะครับอิคาคุจะเป็นเผ่ายมทูตสีส้มนะครับสาย PVP แน่นอน PVP เขาเน้นทั้ง 4 ค่าเลยเลือดจนถึง FCS เนี่ยเน้นหมดเลยนะเลือด ATK DF FCS จัดหมดเลยนะครับซึ่งค่าโดยรวมเฉลี่ยเนี่ยถือว่าดูดีเลยครับทั้งค่าพลังโจมตีทั้งค่าป้องกันถือว่าใช้ได้เลยสำหรับเจ้าอิคาคุนะสูงระดับหนึ่งเลยเนาะแล้วก็ตัวของอิคาคุเนี่ยเป็นผู้สังหาร2เผ่าด้วยกันนะครับอารันคากับมนุษย์ไออารันคาเนี่ยไม่น่าติดมานะครับเพราะอารันคามันเป็นมิลาโรสนะซึ่งมิลาโรสเนี่ยก็ผมพูดตรงๆนะปัจจุบันใน PVP เนี่ยเป็นตัวรองที่เก่งนะแต่ว่าพอมีอิคาคุมาเนี่ยใช้อิคาคุแทนได้เลยเพราะอิคาคุเขาสีส้มแทนมิลาโรสนะครับแล้วก็ killer เผ่ามนุษย์ด้วยเอาไว้ killer เจ้าแชทนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเป็นควินซี่ชาตาลิเตอร์เนี่ยผมบอกเลยว่าจะดูดีขึ้นกว่านี้มากนะอันนี้ดันเป็นอารันคาน่าเสียดายไปนิดหนึ่งนะครับหรือบ้านๆเลยสังหารยมทูตก็ได้เอามาตีตัวเองอะไรประมาณนี้จะดีกว่านะครับในส่วนของลิงก์ก็ดีครับลิงก์นี้ถือว่าดีเลยสำหรับตัวละคร PVP ลดความเสียหายสูงสุด 21% ครับเป็นลิงก์ถึกที่สูงที่สุดในเกมณปัจจุบัน EX Skill ก็เป็น EX Skill ที่ดีสำหรับตัวละคร PVP ด้วยเพราะว่าจะบวกความแรงโจมตีปกติ ตามจำนวนเลเวลถ้าไม่ตายที่คุณได้รับนะครับ1/5 18% 2/5 22% 5/5 30% นะถือว่าเป็น link up ที่ดูดีเลยสำหรับเจ้าอิคาคุนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของความสามารถต่างๆที่อิคาคุได้รับกันบ้างนะครับเริ่มที่อย่างแรกกับ skill passive นะมีในเรื่องของหลบฉุกเฉินบวก1ครั้งความกว้างในการโจมตีปกติกว้างขึ้น 20% นะครับทำให้การโจมตีของอิคาคุเนี่ยดูดีขึ้นแบบเห็นผลได้ชัดเลยเนาะยกเลิกการศัตรูยกเลิกการบล็อกการโจมตีระยะประชิดของศัตรูอีกด้วยนะครับเพื่อเพื่อนๆเอาไปลงเล่นดัน PVE นะครับก็สามารถเอาไปใช้งานได้เช่นกันนะครับเพราะว่าไม่สนการไม่สนการบล็อกการโจมตีเนาะ Ability ที่ตัวของอิคาคุได้รับนะครับ อันนี้ผมขอเลื่อน Ability นะ ผมขอพูดในส่วนของที่ไม่ส่งผลใน PVP ก่อนนะ ที่ส่งผลทุกดันนะครับ ที่ส่งผลทุกดันนะครับ จะเป็นในเรื่องของเพิ่มความแรงโจมตีปกติให้มา 50%นะครับ ใช้ได้เลยนะ ไม่ติดเหน็บชา 200%ด้วยก็คือกันเหน็บชาแบบพัสแบบไม่พัดกันได้หมดนะครับ ถ้าเลือดต่ำกว่า 50%จะได้ลดความเสียหายที่ได้รับอีก 50%ด้วยนะครับ ก็ได้ถึกขึ้นนะครับ และก็จะมีในเรื่องของเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวก 3 นะทุก กรณีเลย คุณจะลงคอนเทนต์อะไรบวก 3 หมดเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ มี Super Armor เป็น Ability คู่กายตัวละคร PVP อยู่แล้วทำให้เวลาโดนตีไม่ล้มไม่ชะงักนะครับ แล้วก็มีทะลวง barrier ศัตรูด้วย ไม่ต้องไปทำ Ability เสริมครับ ใครมี barrier ตีทะลุหมดนะครับ ส่วนที่เหลือ Ability ที่ผมไม่ได้พูดถึงจะแสดงผลแค่เฉพาะ PVP เท่านั้นนะครับ อย่างแรกเลยเป็นอมตะช่วงท้ายตัวของอิคาคุถ้าเลือดหมดหลอดจะไม่ตายเป็นระยะเวลา 5 วินาทีนะ เลือดจะค้างอยู่ที่ 1 หน่วยนะครับ ในระยะเวลา 5 วินั้นตัวของอิคาคุจะโดนตีไม่เข้าเลยนะครับ ต่อให้ damage อีกฝ่ายจะเยอะขนาดไหนก็ไม่เข้าเป็นระยะเวลา 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ตัวของอิคาคุใน PVP นะครับช่วงต้นเกมเนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของ Boost ATK DEF FCS ครับนะสำหรับ Opening Stack Boost เนี่ยอันนี้จะเป็น ability ที่ขี้โกงมากๆ เพราะณปัจจุบันยังไม่มีความสามารถมาแก้ทางนะครับพูดง่ายๆคือใน PVP เหมือนคุณได้ boost อัตโนมัติเลยนะครับ10 วินาทีแรกนะแล้วก็จะมีในเรื่องของการยกเลิกอมตะช่วงท้ายตัวของอิคาคุ สามารถยกเลิกคนที่เป็นอมตะช่วงท้ายเองได้นะครับไอตัวละครที่มี ability อมตะช่วงท้าย 5 วิที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าถูกอิคาคุตีตายทันทีครับไม่อมตะแล้วนะครับแล้วก็ยกเลิกการฟื้นคืนชีพของศัตรูได้ด้วย ถ้าเกิดอิคาคุเป็นคนสังหารนะครับใครที่มี ability ฟื้นคืนชีพ จะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ครับอิคาคุตีแล้วตายทันทีนะไม่สามารถฟื้นได้ต่อให้มีความสามารถชุบชีวิตอะไรก็แล้วแต่จะไม่ฟื้นนั่นเองนะครับ ทะลวงอมตะศัตรูด้วยครับ อันนี้คือทะลวงอมตะช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่ามันจะมี ability นี้ไร้เทียมทานชั่วขณะหนึ่งเมื่อเริ่มต้นนะครับไอเนี้ยจะทำให้ตอนเริ่ม PVP 10 วินาทีแรกนะครับใน PVP เนี่ยเป็นอมตะนะครับต้องมี ability ทะลวงไร้เทียมทานข้างบนถึงจะตีทะลุได้ ซึ่งแน่นอนว่าหลังๆเนี่ยไออมตะช่วงท้ายกับอมตะช่วงต้นเนี่ยเขาจะมี ability แก้ทางออกมาในอันเดียวอยู่แล้วนะเพราะว่าเอามาแก้ทางพวกสาย skill เอามาแก้ทางไอ้พวกที่ไม่มีทะลวงอมตะด้วยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ ability ของอิคาคุนะแน่นอนว่าจะไปหนักทาง PVP ครบนะครับทั้งอมตะช่วงต้น แก้ทางอมตะช่วงต้น อมตะช่วงท้าย แล้วก็แก้ทางอมตะช่วงท้ายนะครับยิ่งการแก้ทางอมตะช่วงท้ายเนี่ยสำคัญมากนะเพราะว่าณปัจจุบันมันมีเพียงแค่ 4 ตัวละครเท่านั้นที่มี แล้วก็ที่สำคัญสุดๆเลย ไอ Opening Stack Boost เนี่ยดีมากๆครับมันทำให้ตัวละคร PVP เหล่านี้เนี่ยช่วงต้นเกมมันเก่งขึ้นแบบเห็นผลได้ชัด และต่อมานะครับเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะก็คือการแนะนำต่างๆนะเริ่มต้นอย่างแรกนะครับเราจะมาแนะนำคัมภีร์ก่อนนะครับตามที่เคยบอกเลยสาย PVP เนี่ยคุณเลือกได้ว่าจะไปแรงหรือจะไปถึกแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมยังแนะนำว่าตัวละครแบบพวกอิคาคุนะไอพวก meta นะปัจจุบันเนี่ยอยากให้ขึ้นต้นด้วย ATK ก่อนคือคุณต้องมี damage ก่อนคุณจะถึกอย่างเดียวอ่ะ มันแค่ไปรับเท้าเฉยอ่ะนะตีเขาก็ไม่แรงแต่สุดท้ายก็ลงไปนอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่อง1ผมขอแนะนำเป็น ATK ส่วนช่อง2คุณต้องเลือกว่าคุณอยากได้แรงหรืออยากได้ถึกถ้าอยากได้ถึกเหมือนเจ้าของ ID ครับเขาเอา DEF นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยผมเห็นด้วยนะเอาถึกนะครับเพราะว่าอิชิดะเนี่ยบางทีเขาเก็บเพื่อนเราแล้วมาเก็บเราต่ออันนี้สวยนะครับก็เอาถึกไว้เผื่อเจอลูกหลงนะครับก็เอาเป็นถึกแต่ถ้าเกิดอยากได้แรงเอา FCS ผิดไหมพี่ไม่ผิดครับเอาไปแรงก็ได้คุณก็ต้องเลือกคู่ต่อสู้ด้วยว่าคุณจะไปตีใครนะเผื่อคุณเอาไปตีแชทเลยคุณอยากแรงไปตบเขาให้หายจะเอาเป็น FCS ก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณเลยว่าคุณชอบแบบไหนนะครับแต่ถ้าเกิดอยากลงเล่น PVE ด้วยเผื่อเอาไปเล่นสนุกขำๆอยากได้ความแรงอะไรเข้ามาก็เอาเป็น FCS นะครับอันนี้คือเลือกได้นะครับก็ช่อง2เนี่ยจะเป็น DEF หรือ FCS ก็ได้นะครับและช่อง3ก็เอาสิ่งที่ขาดไปเช่นถ้าเกิดคุณเอาช่อง2เป็น FCS ช่อง3คุณก็เป็น DEF นะครับหรือถ้าเกิดช่อง2คุณเอาเป็น DEF แบบนี้ช่อง3คุณจะเอาแรงเพิ่มขึ้นก็เอาเป็น FCS แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ถึกเพิ่มขึ้นอีกยังไม่อยากแรงพอนะยังรู้สึกว่ายังต้องการถึกกว่านี้ก็เอาเป็นเลือด นะครับเพราะว่า4ค่าเนี่ยสำคัญสุดคือ ATK ผมมองว่าต้องมีติดไว้ส่วนที่เหลือเนี่ยขึ้นอยู่กับตามสถานการณ์ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณว่าคุณอยากได้แรงขึ้นหรืออยากได้ถึกขึ้นถึกแล้วพอไหมช่อง2เป็น DEF แล้วพอหรือเปล่ายังรู้สึกอยากขึ้นถึกขึ้นอีกก็เอาเป็นเลือดเอาเป็น STA แต่ถ้าเกิดอยากได้ความแรงก็เอาเป็น FCS ครับนะขึ้นอยู่กับการจัดของคุณเลยนะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายอันเนี้ย หลักๆอยากให้เลือก2อย่างก็คือ ATK 3 ดาวกับ DEF คุณอยากได้ถึกเพิ่มขึ้นอีกก็เอาเป็น DEF แต่ถ้าเกิดอยากได้เป็น full แรงก็เอาเป็น ATK ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบเป็น ATK นะครับสำหรับช่องสุดท้ายนะเพราะผมรู้สึกว่าคือแค่มี DEF มี STA เนี่ยอยู่ในช่องคัมภีร์เนี่ยมันก็ถึกระดับหนึ่งแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งเราเลือกคู่ต่อสู้ถ้าอยากเกมไวอยากเคลียร์ฝ่ายเร็วๆก็เอาเป็น ATK นะครับส่วนตัวเชียร์ ATK นะในส่วนของช่องสุดท้ายนะครับและต่อมานะครับในส่วนของเครื่องประดับแล้วก็ลิงก์ตัวละครนะครับของเหล่านี้คือของที่ผมใช้ในณปัจจุบันใน PVP นะครับก็ตามที่บอกตัวละคร PVP เขาใช้4ค่าครับตั้งแต่ STA จนถึง FCS ใช้หมดเลยนะครับกระต่ายไม่ว่าจะเป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติเขาบวก4ค่านี้หมดยกเว้น SP คุณไม่ต้องสนใจอยู่แล้วนะครับก็กระต่ายแนะนำว่าต้องใส่2อันนะครับแนะนำเลยนะครับแนะนำมากๆกระต่ายนะครับส่วนอันนี้ ถ้าเกิดอยากได้แรงใส่อันนี้ได้ครับอันนี้ผมมองว่าค่อนข้างเสถียรมันได้ทั้งความแรงแล้วก็ได้ทั้งป้องกันนะครับสำหรับเจ้าหลอดยาอันนี้นะใน PVP เนี่ยมันจะแสดงผลได้เยอะมากนะครับเพราะว่าตัวเลขของค่า ค่าพลังเนี่ยมันจะเป็น 30 แล้วก็ 20 นะ ATK 30 ป้องกัน 20 นะครับซึ่งถ้าเกิดอยากได้กันแบบถึกๆไปเลยรู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากได้แรงเพิ่มขึ้นแต่อยากได้ถึกแบบฟูๆไปใส่กีตาร์ก็ได้ครับไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะแต่หลักๆผมจะใช้งาน 3 อย่างนี้ถ้าเกิดอยากได้ถึกกว่านี้ก็เปลี่ยนอันนี้เป็นกีตาร์ก็ได้แล้วก็ออฟลองนะครับตามที่บอกเหมือนกับการแนะนำคัมภีร์นะครับลองสังเกตดูว่าตัวของคุณเนี่ย รู้สึกว่ามันบางไปหรือเปล่า มันแรงพอไหมถ้ามันแรงไม่พอ ออฟลองเอาเป็น ATK แบบผมแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าอยากได้ถึกกว่านี้ลดความแรงมาได้เอาเป็นพลังป้องกัน นะครับแต่ส่วนมากผมจะใช้แบบนี้ไปเลยก็คือเป็นโจมตี3อันไปเลยนะครับตามที่บอกนะว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณเลยว่าคุณอยากได้แบบไหนนะครับขึ้นอยู่กับการเล่นระบบทีมของคุณด้วยนะครับแล้วก็ลิงก์ตัวละครเนี่ยแนะนำหลักๆว่ายังไงก็ต้องถึกลิงก์ตัวละครต้องใส่เป็นลดความเสียหายที่ได้รับ นะครับใส่แบบนี้ได้เลยนะไม่แนะนำ 12% 14% นะผมว่าน้อยไปอย่างต่ำขอ 16% นะครับอย่างดีเนี่ย 20% 20% 21% นะครับถ้าดีมากๆก็จะเป็นลิงก์ประมาณนี้ที่ได้ทั้งลดความเสียหายที่ได้รับและก็บวกความแรงโจมตีปกติเข้าไปด้วยถ้าเป็นตัวเลขลดความเสียหาย 20 ขึ้น จะดีมากและเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติเท่าไหร่ช่างมันเอาให้มันเป็น 20 จะดีสุดๆนะครับก็เราจะได้ไปเน้นถึกเข้าไปด้วยแล้วก็ทำ damage เพราะตัวพวกเนี้ยมันแรงระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเราใส่ใจในเรื่องของความถึกระดับหนึ่งด้วยนะครับก็พูดง่ายๆความถึกเนี่ยผมมาเอากับลิงก์ซะส่วนใหญ่มันต้องใช้จริงๆสำหรับลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับนะครับถ้าเป็นในส่วนของดัน PVE นะครับลิงก์เปลี่ยนเป็นโจมตี pure ได้เลยนะในส่วนของดันเล่น PVE นะไม่ใช่ PVP เพราะคุณต้องการ damage ตามต้องการความเร็วเนาะก็เอาเป็นโจมตีปกติไปได้เลยแล้วก็ไอ้พวกอุปกรณ์ข้างบนถอดของ PVP อันนี้ออกไปใส่เป็นพวกแบบเหยื่อล่อ Hollow ได้เลยแต่เหยื่อล่อ Hollow ไม่แนะนำใน PVP เพราะว่ามันจะบางเกินนะครับได้แรงจริงแต่มันบางเกินเนาะก็ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันนะครับ และต่อมาในส่วนของ ability โบนัสน้ำหอมนะครับเจ้าของ ID ใช้ 2 อย่างนี้ซึ่งผมก็จะใช้เหมือนกันนะผมรู้สึกว่ามันโอเคนะก็คือลบหลีก 15% อันนี้เนี่ย ตามที่บอกนะครับมันขึ้นอยู่กับความศรัทธาด้วยนะ คือบางทีมันก็เห็นประโยชน์บางทีแม่งก็โคตรไร้ประโยชน์เลยเพราะบางทีมันไม่หลบเลยก็มีนะครับแต่จังหวะไหนที่มันหลบได้สักฮิตหนึ่งสองฮิตเนี่ยนะหลบได้2ครั้งเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับแล้วก็ใส่พลังป้องกันไปเพราะว่าตัวอิคาคุเนี่ยเขามีตีทะลุ barrier อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับอยากได้ถึกๆก็ใส่ถึกเพิ่มเข้าไปด้วยนะเพื่อให้มันถึกกว่าเดิมยืนทนกว่าเดิมนะตีอีกฝ่ายเคลียร์แล้วก็ไปช่วยเพื่อนตีอะไรประมาณนี้ไม่ต้องโดนลูกหลงตายนะครับก็ใส่แบบนี้ไปได้นะครับผมก็แนะนำ2อย่างนี้ซึ่งถ้าเกิดอยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ครับเช่น ความถึกผมว่าผมโอเคแล้วอยากได้ความแรงเพิ่มเข้ามาใส่เป็น ATK ก็ได้ นะครับหรืออยากได้แรงแบบแรงสุดๆไปเลยอ่ะนะจะแรงช่วงท้ายก็ไม่เป็นไรใส่เมื่อเฉียดตายก็ได้อันนี้ถ้าเกิดเลือดต่ำกว่า 30% damage คุณจะแรงขึ้น 35% เลยนะครับแต่มันมีความเสี่ยงนะเพราะถ้าเกิดคุณเฉียดตายเนี่ยแล้วคุณเจอไอ้พวกตัวละครที่มันยกเลิกอมตะคุณตายได้เลยนะครับมันต้องเลือดต่ำกว่า 30% ด้วยมันไม่ได้แบบใช้ง่ายขนาดนั้นนะครับในณปัจจุบันเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันยกเลิก ในช่วงของอมตะช่วงท้ายกันเต็มเลยนะครับก็ลองปรับเปลี่ยนกันดูนะครับหรือเจอพวกศัตรูที่มันฟื้นฟูเลือดได้จะใส่ยกเลิกการฟื้นฟูไปก็ได้นะเอาให้มันขึ้นอยู่กับสไตล์ของเรานะแต่หลักๆผมแนะนำ2อย่างนี้ผมรู้สึกว่าเห็นผลชัดเจนนะครับมาดูในส่วนของ gameplay ของอิคาคุกันบ้างนะครับผมจะเริ่มจากการโจมตีปกตินะการโจมตีปกติจะเป็นรูปแบบการโจมตีระยะประชิด4ครั้งด้วยกันแบบนี้เลย skill ที่1ของอิคาคุจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ skill ที่2จะเป็นการพุ่งไปโจมตีข้างหน้าแบบนี้นะครับ ในส่วนของ skill ที่3นะครับจะเป็นการโจมตีวงกว้างแบบนี้นะครับ มาดูในส่วนของแอนิเมชันทำไมตายกันบ้างนะครับ
無茶するな。もう叩き切ってやるぜ。
ต่อมามาดูในส่วนของการลงเล่น PVP กันบ้างนะครับ อันนี้คือทีมที่ผมจะใช้ในครั้งนี้นะ ผมมองว่าเป็น best team เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า 3 คนนี้มี Opening Stack Boost หมดเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าบางทีคัมภีร์เขาน้อยด้วยนะแค่2/5นะเผื่อคุณไปเทียบกับตัวละครอื่นแล้วคัมภีร์คุณเยอะอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ผมพูดในภาพรวมแบบเป็น best team ที่สมมติคัมภีร์มันเท่าๆกับตัวอื่นแล้วกันนะครับผมมองว่าเป็นทีมที่มันมี ability ขี้โกงอะนะครับเพราะว่าเป็นอมตะช่วงท้ายแล้วก็ยกเลิกอมตะช่วงท้ายด้วยแถมยังมีไอ ability ขี้โกงที่ผมบอก opening stack boost เนี่ยมันช่วย boost damage ช่วงต้นได้นะครับ boost ความถึก boost damage มันเก่งมากจริงๆนะครับก็ใช้ทั้ง 3 คนนี้นะครับซึ่งการเล่นก็ให้เลือกศัตรูที่เอามาชนะทางนะครับอิคาคุชนะทาง ชนะสีอิชิดะก็จริงแต่อย่าลืมว่าอิชิดะก็ชนะสีอิคาคุด้วยนะครับและอิคาคุเนี่ยเขาไม่ได้ killer อิชิดะเลยนะต้องบอกแบบนี้กับการอิชิดะเขา killer อิคาคุนะเพราะฉะนั้นอิคาคุเนี่ยจะแพ้ทางหนัก อิชิดะมากกว่าอิชิดะแพ้ทางอิคาคุอีกนะเรื่องระยะอิชิดะดีกว่าด้วยเพราะฉะนั้นไอเดียที่เอาอิคาคุไปชนกับอิชิดะเนี่ยผมว่าไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลืมบอกไปว่าตัวละคร PVP เนี่ยมันมีใส่ของแก้ทางกันด้วยนะครับบางทีเขาใส่ไอ้พวก กันการโจมตีระยะเข้าไปนะใส่ของพวกเนี้ย เข้าไปแต่อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นดวงบางทีมันหลบมันก็หลบเลยแต่บางทีมันไม่หลบมันก็ไม่หลบเลยนะครับซึ่งไอโอกาสหลบเนี่ยมันชอบเกิดกับอีกฝ่ายกับเราไม่ค่อยเกิดไม่รู้เพราะอะไร <laughs> เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใส่ผมจะเล่นแบบ สายเดิมสาย basic บ้านๆเลยนะครับทีมประกอบไปด้วยอิคาคุแชทนะครับแชท2/5เช่นกันแล้วก็อิชิดะ1/5นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับซึ่ง อันนี้ผมบอก best team ก็จริงแต่บางทีเพื่อนๆอาจจะมีตัวหนึ่งที่มันถึกมากนะครับและอิชิดะเพื่อนๆแรงมากเพื่อนๆอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้แบบนี้ก็ได้นะอาจจะเอาตัวถึกมาแทนตัวละครพวกนี้ก็ได้เพราะว่าหลักๆเนี่ยผมว่าอิชิดะยังสำคัญสุดใน PVP เพราะเขาตีไกลและตีเร็วนะหวังให้อิชิดะมันไปหลอยศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับทีมแรกที่เราจะเจอ ผมขอเจอ ทีมนี้เลยแล้วกันนะอยากเห็นแบบตลกเลยป่ะเอาอิชิดะไปตีเอ้ยเอาอิคาคุไปตีอิชิดะแล้วก็ตายอ่ะเดี๋ยวไปดู <laughs> อันนี้ตลกเลยนะครับคืออิคาคุที่ชนกับอิชิดะที่ผมมองว่าพอชนแล้วดูดีอ่ะต้องเป็นช่องแรกแบบนี้ พอระยะมันจะสั้นถ้าเป็นช่อง2ช่อง3เนี่ยระยะมันจะไกลนะเดี๋ยวไปสาธิตให้ดูว่าจะเป็นยังไงอ่ะไปดูกัน อันนี้คือไม่เหมาะนะไม่ควรจัดมาผมนะอันนี้แค่เอาไปที่ดูคำๆเนี่ยถ้าแบบเนี้ยมันจะใกล้มันจะยิงได้ง่ายกว่า เนี่ยคุณเห็นปะยังยิงได้เลยเรียบร้อยไปแล้วอิคาคุผมโอ้โหเขาหลบผมไม่หลบคุณเห็นปะ จริงๆผมได้เปรียบด้วยแต่ว่าเขาหลบถ้าเขาไม่หลบเนี่ยผมชนะแล้วนะครับก็คือเขาโชคดีนั่นเองดวงผมไม่ดี มาดูทีมนี้กันบ้างนะครับอันนี้สบายหน่อยเขามียูฮาบัตยุคนี้คือเอามาทำช็อตได้นะครับอันนี้มาลุ้นกันว่าอิคาคุผมกับเขาใครโง่กันซึ่งดูเหมือนของผมจะไฟกว่า <laughs> ไม่มีอิชิดะช่วยตีนี่คือจบเลยนะอิคาคุผมเมื่อกี้ไปกด skill ใส่อย่างเดียวเลยโคตรมึน <laughs> PVP เนี่ยบางทีเรื่องตัวสำคัญไหมสำคัญครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องโชคครับโชคเกี่ยวกับ AI ว่า AI เราหรือเขาจะหลอนกว่ากันบางทีเราโค้ดได้เปรียบเลยแต่ AI เราทำอะไรก็ไม่รู้ก็มีนะครับ มาผมเอาอิคาคุมาโชว์หน้าที่หลักแล้วกันหน้าที่หลักอิคาคุเนี่ยจริงๆคือการตีแชทครับอิคาคุเนี่ยเหมาะตีแชทมากเพราะว่าชนะทางในเรื่อง killer ด้วยนะครับแต่เหมือนเพื่อนเราจะแย่งเราหมดเลย <laughs> อิคาคุเนี่ยออกแบบเอาไว้ตีแชทได้ดีเพราะว่าเขา killer แชทด้วยนะครับ มาอันนี้ผมลองแบบเถื่อนๆเลยนะเจอ5/5 <laughs> มาดูกันนะนี่ผมลองเถื่อนๆเลยดูแค่คู่นี้โอ้โหทำไมมันหายอ๋ออิชิดะช่วยตีด้วยผมว่าถ้าเกิดเมื่อกี้อิชิดะไม่ช่วยตีเนี่ยผมมีสิทธิ์นะอุ้ยผมชนะว่ะอันนี้ bot เขาหลอนคุณเห็นปะเขาเดินกึกกึกกึกเนี่ยคือ bot เขาหลอนถ้าเกิดเขาตีเราเนี่ยผมแพ้แล้วแต่ว่า bot เขาหลอนครับอันนี้ก็ดวงดีนะครับแต่เมื่อกี้น่าจะเห็นนะครับว่าอิคาคุผมเนี่ยตีแชทเขาเลือดไหลเลยนะครับขนาด5/5นั้นนะ มาเกมท้ายนะครับชนกับแชทตัวแบบนี้ มาดูกันนะตรงกลางดูแค่ตรงนี้พอเฮ้ยทำไมเหมือนผมจะแพ้วะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ ไม่รู้ว่าศัตรูมันหลบได้แล้วโดนยิงหรือยังไงนะคือ PVP หลังๆมันเร็วจนมองไม่ทันโฟกัสไม่ทัน <laughs> ก็ประมาณนี้นะผมมองว่าเจ้าอิคาคุเนี่ย คือเขาเป็นตัวละคร tier แบบแชทนะครับผมมองว่ายังไง PVP ตัวสำคัญสุดก็เป็นอิชิดะเพราะอิชิดะมันสามารถยิงหลอยได้นะผมมองว่า อิคาคุกับแชทเนี่ยมันเป็นตัวละครที่พอๆกันนะเกรดพอๆกันจริงๆแชทเนี่ยออกแบบมาชนะอิชิดะได้ดีมากเลยนะคือเขาต่อยอิชิดะได้แรงมากแต่ปัญหาคือจะไปต่อยอิชิดะได้หรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดตัวเขาเนี่ยหลบการโจมตีแล้วไปถึงตัวอิชิดะต่อยได้เนี่ยความอัตราชนะเนี่ยสูงมากเพราะว่าแชทมันต่อยแรงนะครับมีสิทธิ์เก็บอิชิดะได้เลยแต่เวลาเล่นจริงเนี่ยบางทีกว่าเดินไปถึงตายก่อนนะครับเช่นกันอิคาคุเนี่ยเอาไว้เล่นแชท เอาไว้ตีแชทเลยนะครับแต่ถ้าเกิดบางทีไปเนี่ยไม่ยอมตีปล่อยแชทตีก็ซวยเหมือนกันนะผมมองว่าเรื่องแพ้ชนะทางเนี่ย killer ดูได้แต่ก็ต้องไปดูภาพรวมด้วยนะไอเรื่อง killer ของแชทเนี่ยไป killer อิชิดะเนี่ยผมมองว่า มันต้องดูระยะการโจมตีด้วยอะถ้าเกิดเข้าถึงตัวก็มีโอกาสแต่ถ้าเกิดไม่ถึงตัวก็เละนะส่วนอิคาคุ ผมไม่อยากแนะนำให้ไปชนกับอิชิดะเลยผมแนะนำว่าเอาไปเก็บแชทจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าตัวเขาได้เปรียบในเรื่องของ killer แชทนะครับเราลองมาเล่นจริงกันบ้างนะครับดันนี้เป็นดันโบนัสเก็บแต้มนะ monster level 200 มี super armor แล้วก็บ่อเหน็บชาแบบ plus แต่เราเหน็บชาธรรมดานี่หว่า <laughs> แต่เรากันบ่ออยู่แล้วนะครับอันนี้โดนตีนะอันนี้ผมใส่ของ PVP มาเลยนะคือมันจะถึกๆแบบนี้เลย <laughs> สังเกตว่าผมเจอ monster ตีนี่คือถึกนะแทบไม่ค่อยเข้าเลยนะครับเนี่ย หลบหลบ นะแล้วเราก็ตีเขาไม่ค่อยเข้าด้วย <laughs> แต่เราก็ทนไปนะครับเนี่ยเห็นปะอีกฝ่ายตีมา ไม่ค่อยเข้านะครับ หลบนี่เล่นสบายครับนะอีกฝ่ายถึกเราก็ถึก <laughs> อย่าโดนพิษอย่าโดนไฟก็พอนะโอ้โหใช้เวลานานอยู่นะในการเคลียร์ถึงได้บอกว่าถ้าลงเล่นดัน PVE ปลดของถึกได้ครับไปใส่ของแรงๆอุ้ยเมื่อกี้ผมหลบหลีกเหรอคือไอ้หลบหลีกเนี่ยไปเกิดใน PVP จะดีกว่านะ <laughs> เกิดใน PVE ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะไปเกิดใน PVP ดีกว่านะ นี่นะเล่นได้สบายเหมือนกันครับนะอีกฝ่ายเนี่ยปล่อยโดนตีก็ได้นะ ตีเข้าแค่ดอกละ100กว่าเองนะครับ เราถึกอยู่แล้วเนี่ยปล่อยอยากตีตีมานี่ <laughs> นี่ขอแค่ไม่โดนพิษไม่โดนไฟพอนี่ปล่อยเลยอยากตีตีมานะเรายืนสู้ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าสายโง่นะสายถอดสมองนะคือแบบโคตรถอดสมองเลยคุณดูดิสายยืนชนน่ะนะแบบ คือเราเน้นถึกนะแล้วก็พอมี damage ในการเคลียร์เขา <laughs> มันได้อานิสงส์ตรงที่เราเบิ้ลฮิต3ด้วยแหละครับนะมันเบิ้ลฮิต3ด้วยก็เลยแบบมี damage นะถ้าเกิดเบิ้ลฮิตแค่1นี่ก็คือมาเล่นแบบนี้ไม่ work <laughs> ไปเล่นแรงดีกว่าเพราะมันโคตรเสียเวลาเลยนะอันนี้เราเล่น ถึกแล้วก็กึ่งแรงนะ จริงๆถึกเนี่ยมันส่งผลในหลักๆก็คือ PVP นั่นแหละนะ PVE ไม่ต้องไปถึกแบบผมก็ได้ <laughs> นี่ skill นี่ก็เฉยๆนะผมมองว่า skill อิคาคุเนี่ย skill 2เนี่ยก็คือตัวอิคาคุไม่มี skill เอาไว้เล่นเลยครับเพราะเป็น skill ที่สร้าง damage ถ้าเกิดเป็น skill ที่เอาไว้ boost จะดีกว่านี้นะถึงใน PVP นะปัจจุบันจะมียกเลิกการ buff ก็ตามนะแต่ผมมองว่ามีติดไว้ก็ดีก็ไม่แย่นะครับเพราะว่าบางครั้ง อิชิดงอิชิดะอะไรเนี่ยมันอาจจะลงไปก่อนนะเราอาจจะได้การ buff อะไรพวกนี้ด้วยนะแต่ว่าเขาไม่มี <laughs> หลังๆผมดูทรงแล้วไม่ค่อยมีตัวละคร boost ยกเว้นเขาจะมี ability ยกเลิกการแก้ boost เข้ามานะครับ
無茶するな。
ทำไมตายนี่ก็ไม่มีอะไรเลย ถึงจะบอกอิคาคุเนี่ยเหมือนมาผิดตู้อ่ะความเท่คือสู้เขาไม่ได้แล้วก็เป็น PVP ด้วยนะ ตีปู่อย่าติดไฟก็พอโอ้ยทำไมตายโอ้ยติดไฟแล้วนะช่างมันยืนสู้ ยืนสู้ <laughs> เหมือนแบบแรงวัวแรงควายอ่ะถึกๆสู้
ほどにもねえな。叩き切ってやりゃいいってことよ。
สำหรับอิคาคุในเวอร์ชันนี้นะครับถึงตัวเขาเนี่ยจะขึ้นแท่งเป็น meta PVP ยุคใหม่ก็ตามนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของความสำคัญผมยังมองว่า PVP ความสำคัญอิชิดะควรสำคัญที่สุดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตัวอิชิดะเนี่ยถึง ability นะทั้งอิชิดะทั้งแชททั้งอิคาคุเนี่ยมันจะเยื้องๆนะคือเป็น ability tier เดียวกันเลยนะ ability ใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ตัวของอิชิดะเนี่ยเขามีลูกเล่นที่มันเล่นได้ดีกว่าใน PVP หนึ่งเลยคือเขาตีไกลเขาตีแรงเขาตีกว้างระดับหนึ่งด้วยนะครับมันตีเร็วมากด้วยอิชิดะนะเรื่องความลงความแรงเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับถึงค่าพลังพวกอิคาคุพวกแชทเนี่ยภาพรวมค่าพลังดูสูงกว่าอิชิดะก็ตามแต่ว่าในเรื่องของการเล่นในเรื่องของการที่ AI ควบคุมเนี่ยสายตีระยะไกลแล้วมันตีเร็วขนาดนี้มันดูได้เปรียบกว่านะครับอิคาคุผมเลยมองว่ายังไม่ได้สำคัญมากใน PVP ยกเว้นว่าคุณจะต้องการตัวละคร PVP เข้ามาเสริมจริงๆนะครับเช่นคุณมีอิชิดะแค่คนเดียวคุณอาจจะรู้สึกว่าอิชิดะแบกคนเดียวไม่ไหวอยากได้ตัวละครที่มันมี damage มีความถึกระดับหนึ่งมาช่วยอิคาคุก็ตอบโจทย์ครับเขาเป็นตัวละครที่ช่วยคุณได้ใน PVP แต่ถ้าคุณคาดหวังว่าจะเอาอิคาคุมาแก้ทางอิชิดะเลยอันนั้นไม่ถูกวัตถุประสงค์ครับแชทยังดูมีทรงที่ดูดีกว่าในการเอาไปสู้กับอิชิดะนะครับยิ่งสายโจมตีระยะประชิดเจออิชิดะด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่าบางที AI จะไม่ค่อยเข้าข้างเราสักเท่าไหร่นะครับคุณต้องเอาเป็นตัวละครสล็อตแรกนะครับแบบอิคาคุสล็อตแรกอิชิดะสล็อตแรกเนี่ยอันเนี้ยอาจจะได้วัดระดับหนึ่งเพราะว่าเขาตี เริ่มต้นเกมมาเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมันอยู่ชิดกันก็ยังมีโอกาสได้ตีอยู่แต่คุณก็ต้องไปวัดด้วยว่าอิชิดะเขาเนี่ยจะตีเราหรือเปล่าถ้าอิชิดะเขาตีปกติใส่เรามันก็มีแนวโน้มที่อิชิดะเขาจะเก็บเราได้มากกว่าเราเก็บเขานะครับเพราะตามที่บอกว่าในเรื่องของการได้เปรียบการเสียเปรียบอิคาคุดูจะเสียเปรียบกว่าอิชิดะนะฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหอิคาคุมันกากหรือเปล่าวะนะต้องบอกว่ามันไม่ได้กากครับไอ้ที่ผมเอาไปเทียบเนี่ยอิชิดะมันที่สุดละใน PVP นะอิคาคุสู้ตัวละครตัวอื่นได้ครับที่ไม่ใช่อิชิดะผมมองว่าได้เลยนะแต่เจออิชิดะเนี่ยมันของตายครับอิชิดะมันของแท้ขนาดแชทมี killer อิชิดะเหมือนจะชนะทางอิชิดะแต่พอสู้กันจริงๆในเรื่องของระยะทางแชทมันยังมีโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงเลยนะครับถ้าคุณอยากจะเอาไปสู้กับอิชิดะจริงๆคุณอาจจะต้องใส่ของกันนะครับไอของที่กันการโจมตีระยะไกลอะไรพวกเนี้ยคุณอาจจะเอาไปใช้ตรงจุดๆนั้นนะแต่ก็ตามที่บอกว่า มันคือเรื่องของดวงมันคือเรื่องของความเชื่อมั่นด้วยบางทีคุณใส่ไอ้พวกหลบหลีกมาเยอะๆมันไม่หลบเลยก็มี ตัวเราเนี่ยที่เป็นผู้เล่นเราใส่เองอะทีมเราไม่ค่อยหลบหรอกแต่ว่าทีมอีกฝ่ายที่ใส่มาหลบได้หลบดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า rate มันเป็นยังไง นะ <laughs> อันนี้จากที่ผมเล่นมานะคือจนผมไม่ใส่เลยไอ้พวกของหลบอะเพราะผมรู้สึกว่าบอทอีกฝ่ายอะใส่มาแล้ว work แต่เราใส่แล้วไม่ค่อยหลบงงเหมือนกันนะครับก็เลยแบบเน้นเอาไปชนะทางดีกว่านะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวอิคาคุนะเพื่อนๆใช้งานแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้นะหลายๆคนบอกตัวเนี้ยจางมากนะเพราะว่าตามที่บอกมันก็จางจริงแหละมันมาอยู่กับตู้ทั้งเคียวราคุอยู่กับไอเซนแถม PVP อิชิดะมันก็ยึดเนาะอิคาคุเนี่ยออกมาแพ้ทางอิชิดะเต็มๆเลยนะครับทั้ง killer ทั้งสีด้วยเนาะก่อนจากกันก็ขอฝากไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในนำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายแบบรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปนะพูดตกหล่นตรงไหนพูดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้อง QQ อีกครั้งหนึ่งที่ได้หยิบยื่น ID มาให้ผมรีวิวนะครับขอบคุณมากจริงๆนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ